สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะเวลาเย็นๆอย่างนี้นะคะ ทุกวันพุธกลับมาพบกับอุ๋ยในรายการ Good Evening ค่ะ ซึ่งก็จะมีเรื่องราวสารพัดนะคะ มาฝากคุณผู้ชมอยู่เป็นประจำค่ะ วันนี้นะคะเราประเดิมเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ ซึ่งคุณลูกศรเนี่ยรอคุณผู้ชมอยู่แล้วล่ะค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกับสอนในช่วง Good Food Good Fight ค่ะ คุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าทุกๆวันนี้ในบ้านเราเนี่ยค่ะ มีผู้ป่วยใหม่ที่เป็นมะเร็งตับเพิ่มสูงขึ้นนะคะ วันละ 30 คนค่ะ คิดเป็นชั่วโมงเนี่ยนะคะเขาตีออกมาเลยค่ะว่ามีผู้ชายป่วยเป็นมะเร็งตับทุก 1 ชั่วโมง ผู้หญิงทุก 3 ชั่วโมงเพิ่มขึ้น 1 คนนะคะ ฟังแบบนี้เชื่อว่าไม่มีใครอยากจะเป็น 1 ใน 30 ของผู้ป่วยมะเร็งตับรายใหม่แบบประจำวันอย่างนี้แน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องไปหาความรู้ในการต่อสู้ เพื่อให้ตัวเองห่างไกลรวมถึงเอาชนะมะเร็งตับให้ได้กับอาจารย์ณัฐวัฒน์เอกธีรเศรษฐ์ในช่วงอาหารสู้โรคค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
พูดถึงวันนี้เนี่ยนะคะ หลายคนต้องบอกเลยว่าอย่าพลาด เพราะว่าเรื่องของมะเร็งตับเป็นโรคที่หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าน่ากลัวมาก เพราะอะไรทราบไหมคะคุณผู้ชมคะอาจารย์บอกว่าตั้งแต่อาจารย์ให้คำปรึกษาของเรื่องการดูแลเรื่องมะเร็งมา คนที่เดินเข้ามาขอคำปรึกษามากที่สุดคือ
มะเร็งตับ
50% เลยเหรอคะ
ประมาณนั้นครับ ประมาณนั้น
คือครึ่งหนึ่งนี่คือมะเร็งตับเลยเหรอคะ
ครับส่วนหนึ่งมาจากมะเร็งตับโดยตรง ซึ่งมาจากเป็นไวรัส
ค่ะ
B ไวรัส C มั่ง
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งก็มาจากมะเร็งตับซึ่งลามจากที่อื่น
พูดถึงมะเร็งตับเนี่ยสอนว่าเป็นโรคที่ค่อนข้างน่ากลัว แล้วคนไทยยุคนี้เป็นกันเยอะขึ้นแบบนี้ต้องถามก่อนเลยว่าเพราะอะไรคะ
ถ้าเผื่อไม่ใช่เรื่องของไวรัส B หรือ C นะ
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องของอาหารโภชนาการ
ที่บอกกินเค็มกินรสจัดอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
กินเค็มกินรสจัดก็ด้วย เป็นประเภทพวกที่กินเนื้อสัตว์ติดมัน กินของที่ปิ้งทอดย่าง
ค่ะ
กินเกรียมไม่ไหม้กับกรอบ
อ๋อ
เพราะว่าสารพวกนี้มันมีพวกสารไนโตรซามีนเยอะ ไอไนโตรซามีนนี่แหละมันจะทำให้เป็นมะเร็งตับได้ง่ายไม่อาหารอีสานที่กินแล้วประเภท
ค่ะ
ลาบก้อยลาบต่างๆที่ดิบบ้างสุกบ้างพวกนี้ก็จะพาให้มาเกิดพวกพยาธิใบไม้ตับได้
ต้องระวังกันไว้เรื่องของอาหารนะคะ คราวนี้มีวิธีที่เราจะสังเกตไหมคะอาจารย์ว่าอุ๊ยมันมีอาการแบบนี้นี่ท่าทางต้องไปตรวจเรื่องของมะเร็งตับแล้ว พอสังเกตได้ไหมคะไม่มีอาการ
ไม่มีครับ ไม่มีครับไม่มีครับนอกจากเราจะตรวจร่างกายโดยประจำปี
อ๋อ
และค่าหนึ่งที่ต้องตรวจเสมอๆคือ AFP
AFP บอกอะไรคะ
alpha fetoprotein ก็คือบอกปัจจัยเสี่ยงของมะเร็งตับโดยตรง
แต่อาการที่เราจะสังเกตด้วยตัวเองนี่ไม่มีเลยนะคะ
ไม่มีครับ ทุกอย่างปกติหมด
จนกว่าจะเจอนี่คืออาจจะไปเจอขั้นไหนคะส่วนใหญ่
ขนาดค่า AFP ซึ่ง normal มันคือ7ใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าเกิน7นี่คือปัจจัยเสี่ยงสูง
ค่ะ
บางคนไปตั้ง30 40แล้วทุกอย่างยังปกติ
โอ้โหคือไม่มีอาการเจ็บปวดตรงไหนเลย
ใช่ใช่ถูกต้อง
โอ้โหนี่ไงคะ
เป็นภัยเงียบที่น่ากลัวมาก
เมื่อสังเกตอาการก็ไม่ได้แบบนี้นะคะมาศึกษาวิธีการป้องกันดีกว่าทำยังไงดีคะอาจารย์ไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของมะเร็งตับ
ครับ ถ้าเผื่อไม่ใช่ตัวไวรัสนะครับก็คงจะต้องดูแลเรื่องอาหารการกิน
ค่ะ
กับเรื่องอารมณ์
อืม
ความเครียดนี่มีผลต่อมะเร็งตับค่อนข้างสูง เพราะว่าสารตัวหนึ่งคือฮอร์โมนที่ร่างกายหลั่งมาเมื่อเครียดเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็คือพวก อาร์ติซอลพวกนี้นะครับมันทำให้เราเกิดมะเร็งตับได้ง่าย
เรื่องอารมณ์นะคะ
อารมณ์สำคัญ
อันที่สองคือเรื่องอาหาร
อันที่สองคืออาหารครับอาหารที่ต้องพยายามเลี่ยงพวกเนื้อสัตว์ที่พวกปิ้งทอดย่าง
ค่ะ
ที่พูดแล้วว่าพวกกรอบๆไม่ไหม้กรอบๆเกรียมๆนั่นระวังระวังครับ
ไม่ไหม้เกรียมๆหอมๆอร่อยๆเนี่ยไม่ได้เลยเนื้อสัตว์ติดมันก็ไม่ควร
ก็ไม่ควรนอกจากว่าจะต้องสุกแบบพอดีพอดีครับ
เอาละค่ะนั่นคือเรื่องของการป้องกันคราวนี้ในกรณีที่เป็นแล้ว
อืม
ทุกวันนี้อาจารย์บอกเดินเข้ามาเนี่ย50 คนใน100 คนเนี่ยเป็นมะเร็งตับ
ครับ ครับ
รักษายังไงคะ
ก็ใช้วิธีการเดียวกันนะครับก็คือเรื่องของควบคุมโภชนาการ
ค่ะ
คนที่เป็นมะเร็งตับทุกคนต้องกินอาหารพลังงานต่ำเพราะว่าพลังงานที่มากเนี่ยมันจะเป็นตัวส่งเสริมให้มะเร็งตับโตเร็ว
เพราะว่า อ
ดังนั้นต้องกินอาหารพลังงานต่ำที่ต่ำกว่าที่ร่างกายต้องการใช้
ืม
อย่างเช่นวันหนึ่งคนเรากินพลังงานทั้งหมดประมาณ
อ๋อ
1,500 กิโลแคลอรี่
ค่ะ
คนเป็นมะเร็งตับเนี่ยต้องกินประมาณ 700 800 เพื่อให้ร่างกายดึงเอาไขมันส่วนที่มีอยู่เนี่ยกลับมาใช้เป็นพลังงานแทน
อันนี้เป็นความเข้าใจที่ต้องบอกคุณผู้ชมจริงๆนะคะว่าหลายคนเวลามีญาติหรือตัวเองป่วยเป็นมะเร็งปุ๊บ
ครับ
บำรุงใหญ่เลยหลายคนพอผอมลงแล้วตกใจ
แล้ว ใช่ใช่
คิดว่าอุ้ยญาติตกใจกันใหญ่ไม่ได้แล้วต้องกินให้แข็งแรงนะอันนี้ผิดใช่ไหมคะ
จริงๆแล้วต้องคุมอาหารคือน้ำหนักตัวลงเนี่ยอย่าเพิ่งไปกระปิดกังวลมันแต่ว่าต้องกินอาหารที่น้ำหนักตัวลงก็จริงอยู่แต่ว่าให้ร่างกายแข็งแรงขึ้น
ค่ะ เอาหลักการทำยังไงดีคะกินแล้วน้ำหนักตัวลงคือแคลอรี่ต่ำพลังงานต่ำแต่ร่างกายแข็งแรง
ก็คือต้อง กินอาหารที่ให้สารอาหารที่มันเหมาะสมกับร่างกาย
ค่ะ
แล้วให้สารอาหารที่ร่างกายสามารถใช้ได้เต็มที่ แล้วก็ต้องไม่มีส่วนเหลืออาหารประเภทนี้ต้องพึ่งนักโภชนาการ
อืม
อย่างเดียว
วางแผน
ไปกินเองคิดเองอะไรต่างๆคิดว่าไม่เหมาะสม
อย่าลืมนะคะเรากำลังใช้อาหารบำบัด
ครับ
โรคไม่ได้ทานเพื่อบำรุงสุขภาพอย่างเดียวนะคะเอาละค่ะในส่วนของการที่เข้ามาหาอาจารย์สมมุติว่าผู้ป่วยเดินมาปรึกษาอาจารย์ในแนวทางธรรมชาติบำบัดหรืออาหารบำบัดก็ตาม
ครับ ถูกต้องถูกต้องครับ ครับ
อาจารย์จะวางแผนโดยรวมให้ประมาณยังไงคะ
โดยรวมก็คือว่าต้องจัดอาหารทั้ง3มื้อเลยอาหารที่เคยบริโภคอยู่ทานอยู่ที่เป็นอาหารเช้ากลางวันเย็น
ค่ะ
เนื้อสัตว์แป้ง น้ำตาล ต้องหยุดหมดนะครับ
อาจารย์คะฟังดูเนื้อสัตว์แป้งน้ำตาลนี่เป็นอาหารหลักของคนไทยโดยทั่วไป
หยุดหมดเลยครับ ที่คนทุกคนกินนะจริงๆต้องหยุดนะครับ
แล้วหยุดเราทานอะไรอะคะ
กุดต้องมากินอาหารกลุ่มใหม่ที่เป็นอาหารที่เป็นพวกธัญพืชที่คำนวณสัดส่วนมาอย่างดีเพราะอย่าลืมว่ามะเร็งตับเนี่ยมันอาศัยอยู่ในตับเรานะครับ
ค่ะ
ซึ่งมันเป็นแหล่งอาหารที่สมบูรณ์มาก
อื
ตับเราเนี่ยมีเลือดไหลผ่านเยอะมาก
ม อ๋อโอ้โหเรียกว่าอาหาร
เพียบเลยครับเป็นจอยเลยครับ
enjoy เลยมะเร็งอยู่ในนั้นนี่มีความสุขเลยอาหารเพียบกินใหญ่ก็โตเร็วใหญ่เลย
ครับ ครับใช่ครับ
มีหน้าอัตราเสียชีวิตจากมะเร็งตับถึงค่อนข้างสูง
สูงครับสูง
และเป็นเร็วความเขาเรียกว่าระยะการเจริญหรือขยายของมะเร็งเร็วมาก
เร็ว เร็วมากเร็วมาก
นะคะเพราะฉะนั้นต้องรีบตัดวงจรมะเร็งอย่าไปให้อาหารมัน
เร็วมาก ครับ
วิธีที่อาจารย์แนะนำคือ
คือต้องปรับอาหารคือเราเองก็คิดค้นอาหารมาวิจัยมาทำการทดลองมาก็มีอาหารของเราสูตรหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่สามารถที่จะให้ผู้ป่วยมะเร็งตับใช้บริโภคได้อย่างปลอดภัย
โชว์ตรงนี้ก่อนเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะเป็นตัวอย่างค่ะนี่ค่ะทานแทนอาหารวันละ1มื้อนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างสูตรที่อาจารย์พูดถึง
ใช่ครับใช่ครับ
ที่ใช้ทานแทนมื้ออาหารแล้วสามารถจะควบคุมในเรื่องของมะเร็งตับได้
ใช่ครับ
อาจารย์คะ อาหารต่างๆเหล่านี้เนี่ยอย่างที่อาจารย์พูดไว้คือมีกลุ่มธัญพืชและยังมีกรดอะมิโนด้วยหลายคนอาจจะสงสัยว่าคนเป็นมะเร็งตับส่วนใหญ่เขาจะบอกว่าให้งดโปรตีน
ครับ
ใช่ไหมคะทำให้ตับทำงานหนักเรามีอะมิโนตรงนี้จะไปทำให้ตับทำงานหนักไหมคะ
ไม่ครับกรดอะมิโนนี่ยังไม่ได้เป็นโปรตีนแต่เป็นวัตถุดิบเพื่อให้ร่างกายไปสร้างโปรตีน
อืม ค่ะ
ดังนั้นเมื่อร่างกายได้กรดอะมิโนแล้วร่างกายก็จะสร้างโปรตีนที่พอเหมาะกับร่างกายต้องการ
ค่ะ
เพื่อไปสร้างภูมิต้านทานเพื่อเอามาสู้กับมะเร็งตับ
คือแสดงว่าเป็นโปรตีนคุณภาพที่ไม่มากเกินไปด้วยคือใช้สำหรับร่างกายแต่ไม่เหลือให้มะเร็ง
ครับ ใช่ใช่คือเราต้องปล่อยให้ร่างกายเราพิจารณาเอง ว่าจะสร้างโปรตีนประเภทไหน
ค่ะ
ที่พอเหมาะในการที่จะดูแลเรื่องของมะเร็งตับได้
อ๋อ
ไม่ได้กินโปรตีนโดยตรงไม่ใช่กินไข่กินเนื้อ
อ๋อ เดี๋ยวนะคะคือถ้าเรากินไข่กินเนื้อเป็นโปรตีนโดยตรงปุ๊บเนี่ยมะเร็งไปก่อนเลย
ครับ มันเป็นการยัดเยียดโปรตีนให้กับร่างกายซึ่งตับควบคุมไม่ได้
ค่ะ
แล้วมันก็จะล้นไปให้มะเร็งเป็นผู้ให้ประโยชน์ได้
อ๋อ อ๋อแต่ต่างกับอะมิโน
อะมิโนนี่ไม่ใช่อะมิโนนี่
ส่งเข้าร่างกายปุ๊บร่างกายไปสร้างโปรตีนเองและร่างกายจะดีไซน์
ไปสร้างเอง เป็นใจดีไซน์เองว่าต้องการโปรตีนชนิดไหนบ้าง ที่เหมาะสมในการที่จะดูแลมะเร็งตับด้วยการสร้างภูมิต้านทาน
อ๋อ คราวนี้ผลที่ได้ล่ะคะอาจารย์อย่างกรณีที่อาจารย์ให้คำปรึกษามาหลายๆเคสจากค่ามะเร็งตับสูงๆพอเปลี่ยนวิถีชีวิตมาแบบที่อาจารย์ปรึกษานี่
จากการดีไซน์ของเรานะครับเรามีข้อปฏิบัติทั้งหมด9ข้อของผู้ที่เป็นมะเร็งหรือผู้ยิ่งมะเร็งตับเนี่ยนะครับให้ทำอย่างเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ เข้มข้น
เข้มข้นแล้วก็มีวินัยแล้วก็สม่ำเสมอเนี่ยก็ปรากฏว่าค่า
ค่ะ
AFP มันจะค่อยๆลง
อืม
ยกเว้นคนที่เป็นมะเร็งตับถึงขนาดคือท้องป่องแล้วก็คือมีน้ำข้างในหน้าท้องเยอะ
ค่ะ ค่ะค่ะสอนจะเคยเห็นภาพท้องจะใหญ่เลย
อย่างนั้นอาจจะยากนิดนึง ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป
อ๋อ
อาจจะต้องทำทั้งโภชนาการกับแพทย์แผนไปด้วยบางครั้งต้องเจาะน้ำออกบางครั้ง
อืม แพทย์แผนปัจจุบันและ ค่ะค่ะเรียกว่าผสมผสาน
เท่าที่จำเป็น ผสมผสานกันไป
นะคะ
แต่ถ้าเกิดคนเป็นมะเร็งตับไม่ว่าจะเป็นระยะไหนก็แล้วแต่ถ้าเกิดท้องยังไม่ป่อง คือหน้าท้องเรายังไม่มีการสะสมน้ำหรือยังติดเชื้อไม่มากเลยนะครับก็สามารถใช้โภชนาการ
โอ้
ควบคุมได้
เอาละค่ะนี่เรียกว่าเป็นความหวังจริงค่ะที่จะใช้ต่อสู้กับมะเร็งอีกแนวทางหนึ่งที่เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนฟังอยู่ต้องสนใจแน่ๆเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้ให้คุณผู้ชมตรงนี้เผื่อจะไปสอบถามเป็นข้อมูลความรู้เอาไว้ให้กับผู้ที่รักใคร่กันนะคะอาจจะป่วยเป็นมะเร็งไม่ว่าจะเป็นมะเร็งตับหรือมะเร็งชนิดอื่นๆค่ะโทรปรึกษาได้นะคะกับแนวทางการใช้อาหารบำบัดหรือว่าอาหารเป็นยาค่ะที่ 0813410494 นะคะซึ่งขอบอกคุณผู้ชมค่ะว่าเบอร์นี้โทรไปแล้วทิ้งเบอร์เอาไว้ของคุณผู้ชมไว้นะคะเดี๋ยวอาจารย์จะผู้โทรกลับเพราะบางทีเนี่ยสายเข้าพร้อมๆกันรับไม่ทันจริงๆนะคะ
ใช่ครับถูกต้องครับ
เอาละค่ะอาจารย์คะทิ้งท้ายตรงนี้นิดนึงค่ะว่าคนที่โทรไปปรึกษาอาจารย์เห็นอาจารย์บอกว่าอยากจะให้เข้าไปพบกับอาจารย์ที่ศูนย์ธรรมชาติบำบัดเลยเพราะอะไรคะ
ที่ศูนย์บำบัดครับครับ เพราะว่าเราต้องดูข้อมูลผลตรวจของเขา
ค่ะ
แล้วสำคัญมากคือต้องดูตัวผู้ป่วยว่าเราควรจะตั้งต้นวางแผนเขาอย่างไร
ค่ะเพราะการวางแผนนี่จะต่างกันใช่ไหมคะอาจารย์กับในแต่ละคน
ดังนั้น ครับต่างกันแต่ละคนไม่เหมือนกัน ครับไม่เหมือนกันดังนั้นถ้าเกิดใครมาให้ผมดู ได้นะครับก็จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ป่วยเอง
เอาละค่ะแต่ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะว่ามะเร็งยังมีทางออกนะคะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ
ครับยินดีครับ